เวลาคุณทานแตงโมทานพร้อมเม็ดหรือไม่ทานพร้อมเม็ดครับ คุณทราบไหมครับว่าในตัวเม็ดแตงโมนั้นเนี่ยมีสารอาหารเยอะมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนไขมันโอเมก้าสามวิตามินเกลือแร่และสารต้านอนุมูลอิสระอีกมากมายครับ และนี่คือ สาม อย่างที่การทานเม็ดแตงโมเนี่ยช่วยคุณได้ครับ ข้อแรกเลยเขาช่วยทำให้กระดูกคุณแข็งแรงครับ เนื่องจากว่าในตัวเม็ดแตงโมนั้นเนี่ยมีแมกนีเซียม มีแมงกานีส มีโพแทสเซียม และมีโปรตีนที่ดีครับ ช่วยต่อต้านภาวะกระดูกพรุนของคุณได้ครับ ข้อที่สองครับช่วยทำให้เส้นผมของคุณแข็งแรงครับ เนื่องจากในตัวเม็ดแตงโมเนี่ยมีโปรตีนที่ดีนะครับ มี copper ช่วยสร้างเม็ดสีเมลานินทำให้ผมคุณนุ่มและสวยครับ ข้อที่สามครับช่วยคุณลดน้ำหนักและลดความเสี่ยงโรคเบาหวานด้วย ไม่เหมือนกับที่คุณเข้าใจมาใช่ไหมครับว่าแตงโมกินแล้วน้ำตาลขึ้น อันนี้คือนักเรียนของหมอแบงค์เองครับ ทานผลไม้เนี่ยแล้วสามารถลดน้ำตาลสะสมได้จาก สิบเอ็ดจุดห้า เหลือ หกจุดสาม ครับ เพราะนั้นถ้าคุณอยากสุขภาพดีอย่าลืมทานแตงโมพร้อมเม็ดนะครับ